สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพานุพงษ์แซ่อุย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐนิชา พรหมอยู่
พวกเราสองคนเป็นตัวแทนจากโรงเรียนบ้านห้วยใหญ่ วันนี้จะมานำเสนอ สุขาดีมีความสุข โรงเรียนของเราได้ผ่านการประเมินจากเขตพื้นที่ ตามนโยบายสุขาดีมีความสุข ต่อไปขอเชิญทุกท่านชมภายในห้องน้ำครับ ห้องน้ำของเรามีถังขยะไว้ทิ้งถังขยะ หน้าห้องน้ำมีการติดสติกเกอร์ แบ่งชายหญิงชัดเจน ห้องน้ำของเราพื้นไม่ลื่นสะอาดน่าใช้ไม่มีกลิ่นอับ
ต่อไปเราไปดูห้องน้ำของผู้หญิงกันค่ะ ห้องน้ำของเราสะอาดไม่มีกลิ่นอับ พื้นไม่ลื่น น่าใช้ ต่อไปเราไปดูอ่างล้างมือกันค่ะ ห้องน้ำของเราไม่ชำรุดใช้ได้ทุกอันค่ะ
ห้องน้ำหลังนี้เป็นของน้องอนุบาล ต่อไปเราจะพาไปดูห้องน้ำของประถมกันครับ ห้องน้ำของประถมได้มีการปรับปรุง Click of Renovate มีการติดป้ายแบ่งแยกชายหญิงชัดเจน และมีความสะอาดน่าใช้ พวกเราขอขอบพระคุณพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่มองเห็นความสำคัญและมีนโยบายที่ดีทำให้พวกเราได้มีห้องน้ำที่สะอาดใช้ ขอบคุณครับ